สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jao mae Nan tarot ค่ะแนนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งการดูดวง สิบสอง ราศีแนนจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นวิธีการทำนายของช่อง Jao mae Nan tarot เองค่ะซึ่งอาจทำนายเป็นแบบสไตล์ของแนนเองการทำนายของ สิบสอง ราศีนี้แนนนับราศีเป็นแบบไทยค่ะทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะฝากให้ทุกคนนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละราศีกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของราศีกันย์นะคะเกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะการดูดวงของแนนนะคะเป็นการดูดวงทั่วไปนะคะการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะการดูดวงของแนนนะคะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายนะคะเป็นแบบสไตล์แนนเองนะคะให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะเอาละนะคะมาดูซิว่าราศีกันย์นะคะในเดือนนี้เป็นยังไงนะจ๊ะสถานการณ์ของคุณนะคะเป็นยังไงนะคะเดือนนี้นะจ๊ะแปดถ้วยค่ะ The Hierophant นะคะ Page of Pentacles ค่ะสามถ้วยค่ะ The Magician นะคะ The Wheel นะคะหรือว่า Wheel of Fortune นะคะสิบเหรียญค่ะ Strength ค่ะ Ace of Wands King of Cups The Moon Two of Cups นะคะชาวราศีกันย์นะคะเดือนนี้นะคะคุณนะคะอาจจะมีความรักดีๆเข้ามานะคะหรือว่าอาจจะเจอเนื้อคู่นะคะหรืออาจจะเจอมิตรภาพที่ดีๆหรือว่ากัลยาณมิตรที่ดีนะคะคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่นะคะปล่อยวางกับสิ่งต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็ตามนะคะคุณก็ปล่อยวางนะคะแล้วคุณก็อาจจะพึ่งพาทางธรรมนะคะอาจจะสวดมนต์ไหว้พระขอพรนะคะหรือว่าปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็คุณนะคะ มีไอเดียนะคะ เดือนนี้คุณมีไอเดียโดดเด่นโลดโลดแล่นนะคะ แล้วก็สมองคุณนะคะโลดแล่นนะคะ อาจจะใช้หัวสมองคุณนะคะ หรือว่าไอเดียของคุณนะคะ สามารถนะคะผลิตเงินหรือว่าหาเงินนะคะ ได้หลายช่องทางมากขึ้นนะคะ ที่คุณเจอปัญหาที่ผ่านมานะคะ หาทางออกได้นะคะ คุณนะคะมีความสามารถหลากหลายนะคะ สามารถนะคะเอาความสามารถนั้นนะคะมา ใช้นะคะเป็น พื้นฐานหรือว่าเป็นแนวทางนะคะ ในการที่จะดำเนินชีวิตให้คุณดีขึ้นได้นะคะ คุณนะคะเดือนนี้คุณเป็นคนที่อาจจะมีสองบุคลิกนะคะ หรือว่าอารมณ์คุณอาจจะ แปรปรวนได้ง่ายนะคะ เพราะว่าด้วยความที่อาจจะ มีงานเข้ามาเยอะ หรือว่าอาจจะ เป็นคนที่ หงุดหงิดนะคะ หรือว่าอากาศร้อนก็ได้เนาะ <laughs> นั่นแหละนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณนะคะ อารมณ์แบบว่าหงุดหงิดง่ายนะคะ คือเหมือนว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ ก็ให้คุณนะคะ ควบคุมสถานการณ์หรือว่าควบคุมอารมณ์ให้ดีนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะราบรื่นนะจ๊ะ เอาละนะคะ มาดูซิว่าการงานของคุณในเดือนนี้เป็นอย่างไงนะจ๊ะ เก้าเหรียญนะคะ The High Priestess Death นะคะแนนขอขยายอีกใบหนึ่งนะจ๊ะ Page of Swords นะคะ การงานของคุณนะคะ คุณนะคะ เป็นคนที่มีความคิดก้าวไกลนะคะ หรือว่าเป็นคนที่หัวไวนะคะ ทำอะไรนะคะ มักจะประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่างอกเงย ขึ้นมาได้นะคะ เพราะความที่หัวคิดคุณนี่แหละ ความเก่งของคุณนี่แหละ แล้วก็นะคะ อีกในหนึ่งนะคะ คุณนะคะ อาจจะ มีโอกาสได้เปลี่ยนงานนะคะ หรือว่า จบจากที่เดิมนะคะ แล้วก็ไปเริ่มต้นที่ใหม่นะคะ แล้วก็เจอสถานที่ที่ดีๆนะคะ หรือว่างานใหม่ที่ดีนะคะ หรืออีกในหนึ่งก็ได้ค่ะ คุณอาจจะอยู่ที่เดิมนะคะ แต่ว่าอาจจะ จบ จากโปรเจกต์นี้นะคะ แล้วก็ไปเริ่มโปรเจกต์ใหม่นะคะ แล้วก็ทำออกมาได้ดีนะจ๊ะ เอาละมาดูซิว่าการเงินของชาวราศีกันย์เป็นยังไงนะจ๊ะ หกถ้วยค่ะ The Fool ค่ะ สามเหรียญนะคะ การเงินของชาวราศีกันย์ในเดือนนี้นะคะ ก็ถือว่านะคะ ไปได้ สวยงามนะคะ หรือว่าไม่ซีเรียสนะคะ คือเป็นคนที่ มีงานเยอะนะคะ คุณก็เงินเข้ามาเยอะเช่นกันนะคะ แล้วก็คุณก็ประคองนะคะ สถานการณ์ทางด้านการเงินหรือว่าประคับประคองด้านการเงินไหลเวียนได้ดีนะคะ ก็สามารถทำให้เงินของคุณเดือนนี้นะคะ หมุนเวียนดีนะจ๊ะ มาดูซิว่าในเรื่องของความรักนะคะของชาวราศีกันนะคะ ก็ มีคู่นะคะกับคนโสดนะคะ ก็เดี๋ยวนันจะดูคนโสดกันก่อนนะคะว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ Four of Swords ก็คือสี่ดาบนะจ๊ะ แปดเหรียญนะคะ หก เหรียญนะคะ ความรักของคนโสดนะคะ ในเดือนนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะอยู่นิ่งๆนะคะ คุณอยากจะทำงานไปก่อนนะคะ หาเงินไปก่อนนะคะ คุณยังไม่อยากจะสนใจในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามา คุณก็ยังจะไม่พัฒนากับใครทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าคุณขอทำงานแล้วก็เก็บเงินนะคะ เพื่อสร้างตัวเองให้มั่นคงก่อนนะจ๊ะ มาดูซิว่านะคะของคนที่ มีคู่นะคะเป็นยังไงนะคะ เดือนนี้นะจ๊ะสามดาบนะคะ Page of Cup นะคะ The Empress นะคะ ขยายอีกใบหนึ่งนะคะ Knight of Cup นะคะ คนมีคู่นะคะก็ให้ระวังเรื่องมือที่สามนะคะ เขาอาจจะกำลังส่องชีวิตคุณนะคะ อาจจะมองว่าชีวิตคุณดีนะคะ หรือว่าชีวิตคู่รักคุณดีนะคะ คนที่เป็นฝ่ายหญิงนะคะ อาจจะมีคนแอบเข้ามาหรือว่าแอบส่อง หรือว่าเป็นคนเก่านะคะ อยากจะมาสานความสัมพันธ์นะคะ เขามองว่าคุณนะคะ อาจจะมาเจอคนที่ดีนะคะ แฟนปัจจุบันนี่ดีทำให้ชีวิตคุณดีนะคะ เขาก็เลยอยากจะกลับมาขอคืนดีนะคะ แต่ถามว่าคุณจะกลับมาคืนดีไหมนะคะ คุณก็ไม่ได้กลับไปคืนดีนะคะ แต่ว่าเขาก็อาจจะมาสร้างความวุ่นวายให้คุณและคู่ของคุณปวดหัวได้นะคะ ให้คุณระมัดระวังนะคะ แล้วก็ป้องกันให้ดีๆนะคะ อย่าให้เขาเข้ามาแทรกระหว่างคุณกับแฟนคุณได้นะจ๊ะ เอาละนะคะ มาดูซิว่าในเรื่องของ สุขภาพนะคะ เป็นยังไงนะจ๊ะ ของชาวราศีกันนะคะ Two of Pentacles นะคะ Two of Wands Queen of Swords นะคะ อีกใบหนึ่งจะ ห้าดาบนะคะ สุขภาพของชาวราศีกันนะคะ คุณนะคะชอบคิดมากคิดอะไรเยอะนะคะ ระวังเรื่องปวดหัวไมเกรนหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับระบบประสาทนะคะโรคเครียดนะคะ ให้คุณนะคะ ไปหาหมอแล้วก็เช็คนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ามีอาการแบบนี้นะคะ ป้องกันไว้ก่อนนะคะ แล้วจะทำให้คุณนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ และที่สำคัญนะคะ ให้คุณผ่อนคลายโดยการออกกำลังกายนะคะ หรือว่าสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ปฏิบัติธรรมนะคะ มันก็จะทำให้คุณนะคะ ลดความเครียดกังวลลงได้นะจ๊ะ เอาล่ะนะคะ ก็จบแล้วนะคะกับการทำนายของชาวราศีกันนะคะ ให้ทุกคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ การดูดวงของราศีนะคะแนนใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายนะคะก็เป็นสไตล์การทำนายของแนนเองนะจ๊ะ ให้ทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะให้แนนด้วยนะจ๊ะและที่สำคัญกดติดตามให้แนนด้วยนะไปแล้วจ้ะคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย